โอ้ย มีคนเยอะแยะเลย คุยก่อนอุ้ย <laughs> นี่ก็จะไปทุบเขาอย่างเดียวเลย Is that Is that you Fionix โอ้ยน่ารัก <laughs> อย่าแซวดิ ไม่เอาทุกคน จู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 ไม่เอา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  แบบไม่ถูกแล้วไปดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอย่าทำอย่างนี้ไม่เอาไม่เอา นอกนอกขอเอาซื้อของแล้วมาซื้อของไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อืมใช่ <laughs> ให้ให้โปเตโต้ซีดเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำเขาหงุดหงิดเฉยเลย ไอ้โปเตโต้ซีดทุกคนเขาหงุดหงิดเลยเมื่อกี้แบบ ดูตกใจที่เราให้โปเตโต้ซีดโอ้ยเก็บดอกไม้ได้ด้วยโอเคเดี๋ยวเอาทิวลิปอ๋อนี่ดอกทิวลิปใช่ไหมเอ้าเขาไปแล้วว่า โอเคเดี๋ยวเอาไปให้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ขอโทษไงต้องต้องต้องเอาดอกไม้ไปขอโทษก่อน ให้ให้ <laughs> It's so cool thank you ขอบคุณครับ แบบต้องต้องเดินเข้าไปรอๆแบบบอกว่า สนใจเอ่อ potato seed สักถุงไหมครับ คุณผู้หญิง